เอา สวัสดีครับผมเอก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดบทที่2ก่อน นะ ก็จะ เริ่มข้อที่1ก่อนนะเดี๋ยว แบบฝึกหัดของหนังสือที่เราเรียนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ10ข้อเนี่ยแหละบทหนึ่ง ไม่เกินนี้ ซึ่งเราอาจจะต้องไปหามาเสริมแล้วก็มาแชร์กันแล้วก็ช่วยกันคิดแต่ว่าเราจะเอา10ข้อที่มันมีแต่ละบทมานั่งคิดก่อนแล้วกัน ทีนี้ ข้อที่1เนี่ย คือเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปแล้วก็ลงไปในไลน์กลุ่มแล้วกันเนาะ ว่าแบบฝึกหัดข้อที่1มันอ่านว่าอะไรอันนี้ดูก่อนก็อ่านจดนะความเร็วในอนุภาคหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เขียนเป็นฟังก์ชันอันนี้คือฟังก์ชันนะ เขียนเป็น v เท่ากับฟังก์ชัน t ได้เป็น 7t เท่ากับ5เนี่ยเมื่อ t เป็นวินาที จงหาฟังก์ชันของตำแหน่ง x ฟังก์ชันของตำแหน่ง x t ก็มีเฉลยให้ นี่ก็นี่คือการหาค่าอินทิเกรตของฟังก์ชันเนี่ย ที่เราได้ทำคลิปอินทิเกรตไปต่อการอินทิเกรตไปเบื้องต้นเนาะ เราก็จะมาทำโจทย์เนาะทีนี้ผมก็เขียนโจทย์แบบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรมากเราก็อินทิเกรตไปดิ เราก็อินทิเกรต v ไปv เท่ากับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกจะได้ไม่งงก็ต้องเทียบก่อน 7t บวก5ใส่ตรงนี้ dv ไปถูกไหม dv แล้วตรงนี้เราก็ต้องใส่ d อะไร dt ไปแล้วก็ใส่เครื่องหมายตัวงอกไป พออินทิเกรตนี้ก็ตัดกันก็เหลือ v แต่จริงๆแล้วมันจะกลายเป็น x อินทิเกรต dv เท่ากับ x เราให้ตัวแปรใหม่เป็น x และอินทิเกรตชุดนี้เราก็กระจายเข้าไปมันมี2พจน์เราก็กระจาย x อินทิเกรต 7x อินทิเกรต 5x กระจาย dt ขึ้นไปอินทิเกรต 7x dt ก็อินทิเกรตได้ตามสูตร พูดง่ายๆมันต้องมี dt เสมอ คือจะอินทิเกรตตัวแปรไหนมันจะต้องมี d เดลต้า t ของตัวแปรนั้นเสมอก็คือมันเกิดจากการที่เรา เริ่มต้นเอาใหม่ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเรา จะต้องมีฟังก์ชันนี้แล้วจะอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ คือฟังก์ชันนี้ v เป็นฟัง v กับ t เอาถ้าพูดได้ถูกก็คือ t เป็นฟังก์ชันของ v ใช่ไหมฉะนั้นเราจะ diff เราอินทิเกรต v แล้วก็ต้องอินทิเกรต t ด้วยฉะนั้นเราต้องมี dt ก็คือ dv ส่วน dt ย้าย dt ขึ้นไป ข้างนี้ มันหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ แล้วอินทิเกรตมันข้างนี้มันจะได้อินทิเกรตก็หายไปข้างนี้มันก็อินทิเกรต มันจะอินทิเกรตตามได้ตามสูตรทุกสูตรที่ผมเคยให้มา มันจะต้องมี ตัวแปร d d ของมันเสมอ อินทิเกรต u du ถ้าอินทิเกรต u ไม่ได้ เพราะต้องมี du ด้วย แม้แต่อินทิเกรตc ค่าคงที่ก็ต้องมี du อินทิเกรตเทียบกับตัวแปรอะไรต้องมี d ตัวนั้น ไม่งั้นอินทิเกรตไม่ได้ อินทิเกรต5เฉยไม่ได้ ต้องอินทิเกรต 5d d อะไร du dx ก็ได้ มันก็จะได้ 5x ไง ถูกไหม อันนี้เขาเข้าใจนะ มันต้องเทียบอย่างนี้ ทีนี้ เราก็อินทิเกรต7 7 อันนี้เรากระจายอินทิเกรตเข้าไป เราอินทิเกรตไว้อินทิเกรตสดไปเลยเนาะ อินทิเกรต 7x dt เอ้ย7 7t dt เราก็ได้เป็นอะไร อินทิเกรต7 7t ได้ 7t ยกกำลังสองใช่ป่ะ อินทิเกรตเอาค่า 7 ออกมาข้างนอก อินทิเกรต t ได้ t กำลังสองส่วน 2 อินทิเกรต 5x อินทิเกรต5 dt เราก็ dt กระจายเข้าไป อินทิเกรต5 dt เอา5นอกอินทิเกรตใส่5ไว้ก่อน ใส่เครื่องหมายบวกไปนะ ใส่5ไว้ก่อน อินทิเกรต5 dt เอา5ออกมาหน้าอินทิเกรต อินทิเกรต dt ก็เหลือ t ดิอินทิเกรตกับ d มันหายตัดกันใช่ไหมก็เหลือ 5t ก็สรุปเราสรุปง่ายๆว่าอินทิเกรต 7t กำลังสองถ้าเราไม่พูดถึงอย่างที่ผมพูดให้มันงงก็คืออินทิเกรต 7t ก็เท่ากับเอาค่าคงที่ออกไปอินทิเกรต t ก็เท่ากับ t กำลังสองส่วน2คูณกับ7ก็7ส่วน2อินทิเกรต5 dt ก็ได้ 5t อินทิเกรต10ก็ได้ 10t อินทิเกรต t dt ได้ t กำลังสองส่วน2อ่ะสรุปก็คือว่า อันนี้อินทิเกรตไม่ได้เนี่ยต้องบวก c บวก c อันนี้เราตอบนี้ก็ถูก แต่ที่เขาเฉลยเนี่ยเขาจะเฉลยแบบว่า มีพจน์ของ x 0ไปอยู่ตรงนี้แทน ก็คือมันเป็นเดลต้า x คือเขาจะบอกว่าเดลต้า x